ปีที่ 4 แล้วนะฮะซึ่งผมได้เข้าโครงการตามรอยพ่อของแผ่นดิน ตัวผมเองก็มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์สังคมนะฮะซึ่งพระอาจารย์สังคมก็ถามว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยทำโคกหนองนาโมเดลในแบบฉบับของการที่เราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยผมสนใจนะฮะเพราะว่า อย่างน้อยๆผมอยากได้ลองทำสักที่หนึ่งเพื่อที่ให้เป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้าน ผมก็เลยตัดสินใจทำโคกหนองนาดาราโมเดลที่รัตนบุรีที่สุรินทร์ตรงนี้ นี่คือโคกหนองนาโมเดลของผมนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะฮะตามผมมานะครับ ปีที่แล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบแล้งพอสมควรเลยครับ และที่ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆโหก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเร็วนะแล้วก็ไม่อยากจะคิดว่าอีก 5 ปีมันจะเป็นแบบไหน ปีที่แล้วเนี่ยเราได้มาขุดคลองไส้ไก่ของเราไว้นะฮะขุดเป็นหนองน้ำเพื่อที่ได้ใช้ แต่พอมาปีนี้เราได้เห็นน้ำที่ เต็มคลองไส้ไก่ของเราเต็มหนองของเราอะไรเงี้ยฮะ หลังจากที่เราขุดไปเนี่ยพอเวลาผ่านไป 2 เดือน เรามีน้ำนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันแล้งฝนไม่ตก แล้วตอนนั้นกำลังทำนาอยู่ ที่ข้างๆครับก็คือที่เพื่อนบ้านเนี่ย มาขอดูดน้ำจากที่ของผม มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ชื่นใจอ่ะนี่คือการแบ่งปันหนึ่งละที่เรามีโอกาสได้ให้โดยที่เราก็ไม่ได้เสียอะไรนะฮะนี่คือสิ่งที่ได้มา ซึ่งปีนี้พอปีนี้ผ่านไปอ่ะ น้ำเยอะมาก ผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจนะ ผมเข้าใจครับว่า วิถีชีวิตชาวนาคือที่นา 100% เนี่ยบางที่อาจจะ ไม่ขุดหนองเลย อยากจะถามพี่ๆน้องๆชาวนานะฮะว่าบางทีถ้าปีไหนที่มันแล้งอ่ะแล้วเราทำนาไม่ได้แล้วเราจะเอาอะไรหล่อเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมฮะถ้าเราไม่มีน้ำตรงนี้ นี่เป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็มีต้นกล้วย ซึ่งปีนี้จะเห็นชัดๆก็คือต้นกล้วยที่ ออกเครือแบบสวยงามดูดิที่ของบอยเองในโคกหนองนาโมเดลเนี่ยผมจะเอา 30% เป็นน้ำผมจะเอา 30% เป็นที่ทำมาหากินนั่นก็คือเอาไปทำที่นานะฮะอีก 30% เราเอามาทำเป็นป่ามาปลูกป่า แล้วก็อีก 10% เรามาทำที่อยู่อาศัย นี่นะฮะ ผมจะพามาดู ที่ทำกินของผม นั่นก็คือการทำนา ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ลองดำนาครั้งแรก จริงๆผมเองก็ ไม่เคยคิดเลยว่า บอยพิษณุจะมาทำนาแล้วก็ได้กินผลผลิตจาก ที่ทำกินของตัวเอง และตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ที่นาของผมแล้วนะฮะแปลงนาของผมนะฮะวันนี้ผมจะมาทำอะไรครับวันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยครับ นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยอินทรีย์มีอะไรบ้าง ขี้วัวล้วนๆเลยครับและจะทำให้ข้าวของผมเนี่ยกลายเป็นข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับและทำให้ผลผลิตเนี่ยงอกงาม ชาวบ้านยุสายเบิร์ดชาวบ้านซอยคอยแน่ หวานปุ๋ยครับ มา ซอยกันซอยกัน
พี่บอยถอนหญ้าอย่าอู้เร็วรีบทำ
โอ้ขี้บ่นจังเลยอะรู้แล้ว หลังจากที่ดำนาไปฮะต้นข้าวก็ขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องมากำจัด หญ้าครับ หญ้าทั้งหลายพวกนี้นะฮะมันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยไม่เจริญเติบโตแย่งปุ๋ยกัน ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับโครงการนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจอ่ะภูมิใจแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าเรามีชาวบ้าน ที่เขาอยากทำแบบเรา เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องหาผลไม้กินกันนิดนึง กล้วยนี่แหละครับ คืออันนี้น่าจะได้แบ่งชาวบ้านกันดีกว่าคืนนี้นะฮะ นี่นะฮะ ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวไปแบ่งกันกินนะฮะแล้วต้นที่ตัดแล้วเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยก็ไอ้พวก เนี้ย เนี่ยเราก็ปกคลุมเข้าไป มันก็จะทำให้ความ ชุ่มชื้นมีอยู่บนหน้าดินนะครับผมว่านี่มันเป็นทฤษฎีแนวใหม่นะที่คนอาจจะไม่เคยสัมผัสแต่ถ้ามาสัมผัสลองดูแล้วประโยชน์มันเยอะมากมากกว่าการแค่เรามีที่ของเราและทำแค่นาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราได้ประโยชน์จากการปลูกพืชผักสวนครัวเราเก็บผลกินได้นู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยมันประโยชน์มันหลากหลายจริงๆอะฮะแล้วก็มันต่อยอดไปให้กับชาวบ้านได้มีโอกาสได้ทำอะสิ่งนี้มันคือ สิ่งที่ ผมถือว่าผมก็เป็น คนไทยคนหนึ่ง ที่สามารถบอกต่อให้กับคนไทยอีกหลายๆคน ได้มีโอกาส ได้เจอสิ่งดีๆและหลักสูตรดีๆใหม่ๆ